นายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้มีการเปิดเผยว่าคณะอนุกรรมการได้มีการพิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วก็การชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก งวดที่เก้านะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่สามถึงวันที่เก้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะแจ้งรายละเอียดของงวดที่เก้าต่อก็ขอแจ้งเรื่องนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบกันนะครับสำหรับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างณวันที่แปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทางธนาคารธกสได้มีการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกรในงวดที่หนึ่งถึงงวดที่แปดสำหรับเกษตรกรที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวในวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจำนวนอยู่ที่ สองจุดสี่หนึ่งหก ล้านครัวเรือนและสำหรับพี่น้องเกษตรกรบางส่วนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินชดเชยส่วนต่างโครงการประกันรายได้ก็เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลหรือเป็นกรณีที่ยังไม่มีบัญชีเงินฝากกับทางธนาคารธกสจึงขอให้พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินขอให้ไปติดต่อเปิดบัญชีใหม่กับทางธกส สาขาในพื้นที่ของพี่น้องเองนะครับก็เพื่อให้ทางธนาคารธกสจะได้มีการดำเนินการโอนเงินให้แก่พี่น้องเกษตรกรได้ต่อไปสำหรับการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่เก้าซึ่งก็ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสามบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับงวดนี้ชาวนาก็จะได้รับการชดเชยส่วนต่างที่ตันละ เจ็ดร้อยสี่สิบหกบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์และได้รับการชดเชยสูงสุดอยู่ที่ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบห้าบาทหกสตางค์ในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ส่วนต่างในงวดนี้พี่น้องชาวนาจะได้รับอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทยี่สิบสอง สตางค์รวมถึงได้รับการชดเชยสูงสุดอยู่ที่ครัวเรือนละ แปดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาทห้าสิบสอง สตางค์สำหรับข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบแปด บาทสิบเก้า สตางค์พ่อแม่พี่น้องชาวนาจะรับการชดเชยอยู่ที่ตันละ สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทแปดสิบเอ็ด สตางค์และได้รับการชดเชยสูงสุดอยู่ที่ครัวเรือนละ แปดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทยี่สิบห้า สตางค์และก็ข้าวเปลือกเจ้านะครับราคาอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทแปดสิบสาม สตางค์ชาวนาจะรับการชดเชยอยู่ที่ตันละ ห้าร้อยสิบเอ็ด บาทสิบเจ็ด สตางค์รวมถึงได้รับการชดเชยสูงสุดอยู่ที่ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า บาทสิบ สตางค์และก็ข้าวเปลือกเหนียวนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทห้า สตางค์ซึ่งในงวดนี้ไม่มีการชดเชยส่วนต่างนะครับเพราะว่าราคาสูงกว่าเป้าหมายสรุปแล้วส่วนต่างราคาประกันรายได้ข้าวงวดที่เก้านี้มีการจ่ายเงินชดเชยสี่ชนิดนะครับก็ยกเว้นข้าวเปลือกเหนียวที่มีราคาสูงกว่าเป้าหมายและข้าวเปลือกเจ้ารับเงินสูงสุดในงวดนี้ก็นำมาแจ้งกับพ่อแม่พี่น้องชาวนาได้รับทราบกันก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทาง เฟซบุ๊ก กรมการค้าภายใน ดี เอ ที มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ